โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับผมบังเฟิร์สสตูดิโออีกแล้วครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถผมนะครับคันนี้นะครับ นี่คันนี้เป็นคันใหม่นะ รถไม่ได้ล้าง โอเคนะครับ มาเริ่ม รีวิวตั้งแต่ ชุดไหนก็ได้นะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มจากชุดหน้ากันเลยนะครับ ชุดหน้าก็ไม่ได้ล้างครับ ฝุ่นเอ้ยโคลนก็จะเยอะหน่อยครับ ชุดหน้าก็เป็นเดิมๆครับ ปั๊มเดิม จานเดิม ก็แค่มีแค่สติกเกอร์ตรงนี้ สะท้อนแสงแล้วก็ ที่ติดกางเกงในครับ ที่เอามาติดครับ แล้วก็ผมได้ทำการปาด บังโคลนตัวด้านหลังตัวนี้แล้วนะครับ แต่ยังไงก็เปื้อนเลือนเหมือนเดิมอยู่นะ โหลดหน้าคันนี้โหลดไปทั้งหมด2 นิ้วครึ่งนะครับ ตัดแกน แล้วก็โหลดขึ้นมาอีกครึ่งนิ้วครึ่งนะครับ รวมเป็นทั้งหมดประมาณ2 นิ้วครึ่งประมาณเกือบ3 นิ้วนะครับ ก็จะพูดวนๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าเดิมนะครับ อันนี้ผมแต่งทรงตรอนะครับนี่ ให้ดู โอเคนะครับ แต่งทรงตรอเนาะ ชุดบนก็จะมีสติกเกอร์ครับ นิ้วโป้นะครับ นิ้วโป้ไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วก็ผมได้ทำการใส่กรอง เป็นกรองเลสตัวยาวนะครับ นี่ นะ เพื่อนผมถามมาเยอะนะครับ ว่าโหลดหน้าเท่าไหร่อะไรก็เท่าไหร่ก็บอกไปแล้วนะครับ ต่อไปมาดูชุดบนครับ ชุดบนไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่สติกเกอร์หนึ่งใบ ก้านเบรกก็หักเรียบร้อยครับ หักแล้ว ชุดกลางก็ มีแค่ถอดตัวนี้ออกนะครับ แต่ทีนี้ก็ใส่ป้ายพรบแทนนะครับ พอดีเพิ่งได้ป้ายทะเบียนมา ตรงนี้ ชุดหลังผมก็ ใช้เป็นท่อเดิม ท่อเดิมโรงงานนะ ใช้เป็นที่ยึดอลูมิเนียม นะครับ สวิงอาร์มนี้เป็น โอเคนะครับ พูดถึงเรื่องอาร์มไปแล้ว อาร์มนี้เป็นอาร์มย่น อาร์มย่นคานกลมคานกลมใหญ่นะครับ นี่ได้ถูบังโคลนไปเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นน็อตพอสสีแดงแล้วก็น็อตเลดจับโช้คตัวหนึ่งสองตัวนะครับ ฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่ง นี่ ฝั่งนี้นี่ครับยี่ห้ออาร์มเป็นของนี้ครับ SPN ของอะไรไม่รู้ นี่ นะครับน็อตเลด อันนี้เป็นน็อตหางปลายาวนะครับ ไม่ได้ซื้อแยกนะ นี่นะครับ ส่วนสเตอร์นี้เป็นสเตอร์ 13 28นะครับ หน้า 13 หลัง 28 นะครับ นี่ขาตั้งเตี้ย อีกหนึ่งนะครับขาตั้งคู่เอาออกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ รถไม่ได้ล้างเลยนะครับ นี่ครับไม่ได้แต่งอะไรก็มีแค่นี้แหละ ใต้เบาะก็ ไม่มีอะไรครับ นี่ครับรถก็เป็นสภาพนี้แหละ ไม่มีอะไร เนาะ มีแค่นี้ นี่สเต็ปเครื่องก็ลูกเดิมนะครับ ลูกเดิมโรงงานแคมเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องบางเฟิร์สสตูดิโอนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ